สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ NKC ครับ
Okay.
โอเคครับวันนี้ก็เวลาก็ 6:30 นะครับ ก็ มาขับรถวอร์มเครื่องสนุกๆกันดีกว่าครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับวันนี้ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องช่องผมนะครับ ว่าตอนนี้ยอดซับก็ใกล้จะ400แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเลี้ยวรถก่อนนะครับ โอเคครับข้างหลังโล่งครับ ก็มาผมก็จะมาพูดถึง ช่องของผมนะครับว่าจะไปในทิศทางแบบไหนนะครับ โอเคครับ ก็ช่องของผมนะครับผมทำหลักๆอยู่2อย่างนะครับก็มีคือทำคลิปเกมกับทำคลิปรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปรถ ส่วนมากผมก็จะลงเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเพราะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะผมจะว่างช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เลยได้ถ่ายได้ตัดคลิปไปด้วยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ส่วนมากคลิปจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะลงมาคลิปเกมแล้วก็จะมีคลิปรถ บางคลิปแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับคลิปก็ ฝากทุกคนกดติดตามช่องมาด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเป็นต่อไปเดี๋ยวรอผมปัดชิมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไอ้ที่ไอ้ครอบเฟรมนะครับไปหุ้มคาร์บอนนะครับ ก็จะพาไปทำคาร์บอนนะครับ ก็ อยากให้รถมันเอาที่สีขาวๆของรถผมออกนะครับก็อย่าทำเป็นหุ้มคาร์บอนเลยนะครับก็อย่าสวยขึ้นมานะครับทีนี้ก็ถ้าหุ้มคาร์บอนแล้วก็ โอเคครับ แต่ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับถ้าหุ้มคาร์บอนก็แบบว่า ตอนแรกผมจะ อดใจซื้อเพียวนะครับโอ้โหแต่ซื้อไม่ไหวครับเพียวโอ้อันนี้อันตรายนะครับแบบเนี้ย ผมบอกเลย อันตรายมากครับ เดี๋ยวผมขอแซงก่อนละกัน อันตรายครับแบบนี้ไม้แบบเนี้ย อันตรายครับอันตรายครับไม่ได้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ก็ขับรถขับถนนก็ เพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับทุกๆคนก็ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับนี่ครับเมื่อก่อนครับผมเล่นฟุตบอลสนามนี้นะครับ เดี๋ยวนี้พี่ ที่ผมรู้จักขับเซ็ต900ครับขายร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ เฮ้ยพี่เขาอยากอยู่ไหมนะ พี่เขาอยู่พอดีครับ โอเคครับ ก็ รอผมปัดชิมก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดเฟรมไปหุ้มคาร์บอนนะครับก็ผมก็เช็คราคาแล้วก็ประมาณสัก ก็มีทั้งหุ้มครอบเฟรมนะครับบางคนหน้าบางคนหลังก็ประมาณ 3-4 พันนะครับพอดีผมรู้จักกับพี่เขาด้วยครับ ก็ได้ราคาที่ถูกลงมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปทางนี้ครับ ก็รู้จักกันกับพี่เจ้าของร้านที่เกครับหุ้มด้วยนะก็ได้ราคาที่ถูกลงมานะครับ ก็ถือว่าประหยัดได้หลายบาทเลยครับ ตอนแรกว่าอยากกั้นใจซื้อเพียวนะครับไม่ไหวจริงครับเพียว ราคามันแพงจริงๆครับ คือแบบเพลงจริงๆครับเพียว โอเคครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นถนนบายพาสนะครับแต่บ้านผมก็เรียกบายพาสนะครับ ก็เป็นถนนสำหรับการวิ่งนะครับเหมาะนะครับโอ้โหสร้างตั้ง3เลนนะครับ เขาสร้างนะครับแต่มันก็สบายดีนะครับ น่าขับรถดีครับช่วงเย็นๆ โอเคครับ ก็สนุกสนุกครับขับรถเย็นๆครับ ก็พอออกกำลังกายเสร็จด้วยครับผมก็ได้มาขับรถครับอยู่กับสิ่งที่เรารักครับ <laughs> พูดไปเรื่อยครับอีกแล้วครับพูดไปเรื่อยแล้วครับผม นี่ครับช่อง NKC ครับช่องพูดไปเรื่อยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับคลิปก็ แนวทางก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากชมคลิปรถนะครับก็ส่วนมากคลิปรถผมก็จะลงไปประมาณวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่รับชมติดตามเกม PES Mobile นะครับ ก็จะติดตามได้ประมาณเกม PES ผมก็จะลงทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสแล้วก็ประมาณวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็ ลงคลิปถี่ๆหน่อยครับช่วงนี้ผมก็ อยากได้คนติดตามนะครับก็จริงๆครับคนดูก็เริ่มอัพขึ้นมานะครับช่วงนี้ก็ แต่คนติดตามก็ยอด sub ยังน้อยอยู่ครับ ก็ อยาก ได้ยอด sub ไปเยอะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ถ้าผมไม่มีคนดูผมก็ไม่รู้จะทำเพื่อทำไมครับก็ จริงๆไม่ได้เราทำไปก็ไม่มีใครดูเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ เดี๋ยวถ้าเราทำแล้ว มีกำลังใจมีคนมาคอย support เรา มีคนมาคอยติดตามเราโอเค เราก็ดีใจนะครับ มันก็ เป็นความรู้สึกดีนะครับก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ผมก็โอเคได้ ว่างๆก็ได้สร้างรายได้ด้วยนะครับ ก็ลงทุนไปหลายบาทนะครับผมก็ โอ้รถ ก็ลงทุนไปหลายบาทนะครับผมก็ GoPro ก็ประมาณ 8,000 9,000 แล้วนะครับก็อะแดปเตอร์ก็10,000 บาทแล้วนะครับผมก็ลงทุนไปนะครับเพื่อให้ทุกคนได้คลิปดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ติวโอเน็ตด้วยนะครับก็มั่วๆหน่อยนะครับก็จะสอบหลายอย่างครับสอบ ปลายภาคแล้วก็สอบโอเน็ตด้วยนะครับอาเน็ตโอเน็ตก็สอบอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยว เยอะครับช่วงนี้มีสอบเยอะครับผมก็ อยากให้เพื่อนๆได้กำลังใจได้นะครับก็ช่อง ก็สักประมาณ 18-19 คนก็จัด400แล้วนะครับ ก็ผมก็ทำทุกอย่างครับเพื่อให้ทุกคนได้คลิปนะครับแล้วก็เริ่มจาก มีกล้องอย่างเดียวแล้วก็มาทำไมค์นะครับไมค์ราคาประหยัด20 บาทนะครับก็มาซื้อไมค์นะครับก็มาใส่ขนแมวนะครับ ก็เพื่อได้คลิปที่มีคุณภาพนะครับ ก็ทำคลิปสนุกสนุกก็ได้ครับผมตามสไตล์ของผมนะครับ NKC ครับ ชาลีบอนสันนะครับ ก็ชื่อผมก็ชื่อชาลีนะครับ NKC ก็ย่อมาจากชื่อจริงแล้วก็นามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นผมนะครับ NKC ครับโอ้โหรถตำรวจซะด้วยจอดตรงนี้ นี่ครับสี่แยกไฟแดงครับแถวบ้านผมครับวงเวียนครับช่วงนี้ตรงนี้ก็มั่วๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ขับให้ดูนะครับว่าเขาขับยังไงครับทางนี้มันจะมั่วๆหน่อยนะครับ โอเคครับนี่ก็ช่วงเย็นๆแล้วนะครับก็ สบายๆครับอากาศกลางวันก็ร้อนช่วงเย็นก็สบายครับ ช่วงนี้ก็ อากาศร้อน ขับรถไปก็พูดแนวทางช่องในอนาคตต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็ฝากกดติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับก็เพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง NKC ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับใกล้จะ400แล้วเราจะไป400ด้วยกันครับไปกันเลย NKC ชาลีบอนสันครับโอเคครับบ๊ายบายครับ